ทุกวันนี้เราซื้อกะหล่ำปี แตงกวา แครอท ผักกาดขาว และผักเมืองหนาวอื่นๆในตลาด เกือบทั้งหมดปลูกและส่งมาจากจีน ขณะที่ผักไทยปลูกจะเป็นผักเมืองร้อน หรือตระกูลพืชสมุนไพร เช่น ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด จีนส่งพืชผักมาขายในไทยได้มากมาย ภายใต้ข้อตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียนจีน ซึ่งรัฐบาลไทยลงนามรับรองไปเมื่อปี 2546 ข้อดีของการนำเข้าผักเมืองหนาวจากจีนก็คือสินค้าคุณภาพดี เพราะจีนอากาศหนาวพืชผักไม่ค่อยมีแมลงและเติบโตได้ดี ราคาไม่แพงสำหรับพืชผักที่บริโภคในตลาดทั่วไป แต่ข้อเสียที่พบก็คือว่าเกษตรกรท้องถิ่นไทยต้องเลิกกิจการปลูกผักในประเทศ เพราะสู้ราคาถูกจากจีนไม่ไหว แต่สำหรับกลุ่มสินค้าผักระดับบนเวลานี้ ผักเมืองหนาวจากภาคเหนือคุณภาพดีแบบปลอดสารพิษ ยังทำการตลาดได้ดี แต่ก็เชื่อว่าเมื่อมีการเพาะปลูกต่อเนื่องหลายปี คุณภาพดินจะเสื่อมลงเรื่อยๆ ทำให้ผักคุณภาพแย่ลง ด้วยเหตุนี้นักธุรกิจไทยจึงเริ่มหันไปมองคู่ค้าในกลุ่มประเทศอาเซียน เพื่อหาทางเข้าไปลงทุนปลูกผักเมืองหนาวคุณภาพดีในประเทศเมียนมา
ประเทศพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่เขาทำเกี่ยวกับเกษตรโดยตรง เขาจะมีทั้งข้าวโพด ข้าว มีถั่วเขียวถั่วเหลืองทุกอย่าง แล้วก็มีแล้วพื้นที่เขายังใหม่อยู่เหมาะกับการเข้าไปทำเกษตร โดยส่วนตัวผมนี่ กำลังจะมองแนวทางว่าจะเข้าไปลงทุนเกี่ยวกับลงทุนปลูกผักเมืองหนาว ก็คือตอนนี้ผมทำสินค้าเกษตรคือผักเมืองหนาวทำส่งให้ทาง MK ทาง Tesco Lotus ทางอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ตอนนี้มองแล้วในพื้นที่เราเนี่ยมันเกิดวิกฤตหลาย ๆ อย่าง คือดินมันเก่ามันช้ำก็คือเลยมุมมองว่าจะเข้าไปลงทุนในปลูกในพม่าแล้วส่งกลับเข้าขายในเมืองไทย
การเปิดเขตเสรีการค้าอาเซียนหรือ AFTA ทำให้มีการยกเลิกภาษีสินค้าเกษตรระหว่างกันในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2536 ขณะนั้นอาเซียนมี 6 ประเทศ คือ บรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย ต่อมาในปี 2552 ได้ขยายเป็น 10 ประเทศ อัตราภาษีสินค้าเกษตรถูกลงลดเหลือเท่ากับ 0% ได้รับการยกเว้น ซึ่งเรื่องนี้กรมศุลกากรที่ด่านแม่สอดก็อำนวยความสะดวกสำหรับการค้าสินค้าเกษตรที่ชายแดนแม่สอดเมียวดี
ส่วนสินค้าเกษตรหรือสินค้าอื่นเนี่ย ทางผู้ประกอบการเขาเอาหลักฐานใบรับรองจาก รัฐบาลพม่ามาแสดงเราก็ต้องยกเว้นอากรไปตามกรอบอาเซียน ก็ในส่วนของการจัดเก็บก็ไม่มีปัญหาอะไร
เพราะข้อได้เปรียบในเรื่องค่าแรงและอัตราภาษี 0% ทำให้นักธุรกิจไทยหันมาเอาจริงเอาจังกับการทำแปลงเกษตรในเมียนมา โดยข้ามฝั่งเข้าไปทางแม่สอด
มีอยู่ที่ใกล้ๆบ้านเราก็คือที่เมืองกอกะและหรือเขาเรียกกุกกิกอะไรนะครับผมเขาเรียกกุกกิกเนี่ยคือห่างจากแม่สอดประมาณแค่70กิโล 60-70 กิโลก็คือการเดินทางมันก็ใกล้ก็เข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยแล้วพื้นที่เขาโอเค ตอนนี้อยู่ในขั้นเริ่มต้นคือตอนนี้เจรจากับ ไปคุยกับทาง หอการค้ามอละแมง แล้วก็คุยกับทางที่ฝั่งเมวดีเนี่ยครับผมคุยกันทั้งสองที่เป็นนายพล เต็งวิน ที่คุยกันไว้ที่จะเข้าไปร่วมเราจะไปโคกับเขาโคกับนายพลเต็งวินเข้าไปเปิดพื้นที่ ส่งเสริมชาวบ้านที่เขาปลูกแล้วรับซื้อคืนที่ฝั่งนี้
แม้ทุกอย่างจะดูราบรื่น แต่ก็ยังพบอุปสรรคเดิมๆของการทำธุรกิจกับเมียวดี นั่นก็คือการขนส่ง เพราะถนนส่วนใหญ่ในพม่าไม่สมบูรณ์
อุปสรรคที่จะเกิดแน่นอนเรื่องการขนส่งเพราะถนนบ้านเขายังไม่ดีถนนการคมนาคมนี่ยังถือว่าแย่มากครับผม การขนส่ง
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาเรื่องการขนส่งคือเข้าวันออกวันอย่างที่ ประธานหอเขาได้กล่าวไว้
แล้วยังจะมีผลกระทบต่อสินค้าเราไหมคะเพราะว่าผักมันต้องการความสดใหม่ตลอดเวลา
ถูกต้องครับผมก็คือถ้าลงทุนตอนนี้ของผมนี่มีรถห้องเย็น ก็คือถ้าเกิดสมมติเอาเข้ามาได้ปุ๊บเราก็มาตัดแต่งที่นี่แล้วก็ขนส่งโดยรถห้องเย็นเข้ากรุงเทพอีกทีนึง ทางจีนกับพม่าเนี่ยผมว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยคงไม่ต่างกันเพราะจีนเขาก็ถูกเพราะผมก็นำเข้าจากจีนอยู่ตอนนี้ ทั้งจีนทั้งพม่าก็คืออย่างพม่าเนี่ยต้นทุนเขาก็ถูกแต่ว่าตรงเนี้ยที่จะได้คือหนึ่ง ใกล้กว่า สินค้าจะสดกว่าแต่ข้อเสียของพม่าตอนนี้คือเขายังใหม่กับการปลูกผักตัวที่เราต้องการเขายังไม่ใช่เกษตรอุตสาหกรรม เขายังปลูกเพื่อบริโภค แต่เราเข้าไปเนี่ยเราจะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาคือให้เปลี่ยนเป็นเกษตรอุตสาหกรรม
นักธุรกิจการเกษตรไทยมองว่าถึงเวลาแล้วที่นักลงทุนไทยต้องมองอาเซียนเป็นโอกาสทั้งภูมิภาค ไม่มองเฉพาะแค่ในประเทศ ต้องหาโอกาสและปรับตัวกับการเปิดเสรีการค้าอาเซียนที่จะเกิดขึ้น